พี่จูนทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรเห็นไหมรถเนี่ยมันรกขี้ฟงขี้ฝุ่นแล้วช่วงเนี้ยคือจะบอกเลยว่าไม่มีเงินใช้แล้วรอบที่แล้วก็คือพลาดมากเธอน่ะได้เงินไปนี่รถก็สกปรกพื้นก็สกปรกพี่จะล้างรถแล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้เวลาพี่ทำอะไรเสร็จปุ๊บมินตื่นมาปิงปองก็บอกว่าพี่มินวันนี้พี่จูนอะทำความสะอาดคนเดียวเลยล้างรถทำในบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
โอเคได้
เผื่อว่ามันจะให้เงินแต่มันต้องให้แน่ๆเพราะว่ามันบอกว่าอะไรมันชอบคนขยันใช่ไหม
ถูกต้อง
วันนี้ตื่นมาแล้วครับนี่อะไรจอดกันไม่เป็นระเบียบเดี๋ยวจูนจัดให้พูดให้มันให้เงินพี่หน่อยโอเคไหมเพราะว่าพี่ไม่มีเงินใช้
โอเคได้ แต่พี่มินเขา
ไม่ต้องคือปิงปองฟังพี่นะถ้ามินให้เงินพี่เดี๋ยวพี่แบ่งให้ปิงปองกินขนมด้วย
ไม่แต่ว่า
ไม่คือไม่ต้องแต่ปิงปองเข้าใจปะคลิปเป็นพยานอยู่แล้วว่าพี่ทำมันมีหลักฐานอยู่แล้วเดี๋ยวพี่จะให้เงินปิงปองไปซื้อขนมด้วยแบ่งกันช่วยหน่อยช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยแค่นั้นแหละ
พี่จูนแต่หนูช่วย
ไม่ต้องคือพี่อยากให้มินเห็นว่าพี่ทำคนเดียวในคลิปนี้โอเคไหมเราอะนั่งรอไปก่อนเนี่ยคอยถ่ายคลิปให้พี่ก็พอ
พี่จูนพี่ไม่ให้หนูช่วยจริงเหรอ
ทำคนเดียวก็บอกไปแล้วว่าไม่มีตังค์ใช้เข้าใจปะก็จะทำเนี่ยเพื่อจะมันจะให้เงินไงกลัวอะไรบองกลัวไม่ได้เงินหรอพี่ให้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่จะแบ่งให้ซื้อขนมอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
กลัวพี่จูนเหนื่อย
เดี๋ยวพี่ทำคนเดียวเดี๋ยวพี่ทำคนเดียว ร้อนจิบหาย
พี่จูนงั้นหนูก็ต้องบอกพี่มินตรงๆนะว่าพี่จูนบ่นนะ
ไม่ก็คือพี่บองมึงถ่ายกูทุกช็อตเลยเหรอเอาดีๆ
เอ้าก็ให้คลิปเป็นพยานไง
ไม่ร้อนหรอกอะไรมึงน้องพี่มินเหรอมึงบอกไปได้เงินมาไม่แบ่งนะเว้ย
เอ้างั้นหนูพอพี่มิน
เฮ้ยมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นสบายสบาย
สบายสบายคนสบายสบายนะ
คือถ้าได้เงินมาแล้วก็สบายใจล้างสะอาดหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง เฮ้ยไม่ต้องถ่ายทุกรายละเอียดได้ป่ะเดี๋ยวพี่ทำเองพี่ทำจริงๆรอถ่ายแบบตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงได้ป่ะเนี่ย
เอาจะได้มีหลักฐานไงว่าพี่ทำ
ขยันถ่ายแล้วด้วยนะมึงเนี่ย <laughs> โอ้แล้วมึงบอก
เออก็จะได้มีหลักฐานให้พี่มินไง
ยังไม่หยุดถ่าย บอกถ่าย
เสร็จยังเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอาอันเนี้ยไปล้างก็เสร็จแล้วถ่ายกูจังเลยเสร็จแล้ว
เลี่ยมเลย
แล้วก็เหลือเอาไอ้ที่รองพื้นอะไปล้างก็เสร็จแล้ว
ไม่ทำให้เสร็จไปเลยล่ะ
ก็กูยังทำไม่เสร็จมึงมาถ่ายกูอยู่นี่ใครเนี่ยกูผิดใช่ไหมเนี่ยกูกำลังดังอยู่แล้วกูถ่ายกูอยู่นี่กูไม่เสร็จ
อ๋อ ล้างอันนี้เสร็จยังเนี่ย
ก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาตากจะอะไรอีก
อ๋อก็ขอบคุณนะพี่จูน
ขอบคุณอะไรอีกกูทำเนี่ยก็หวังเงิน
หนูจะบอกพี่ตั้งหลายครั้งแล้วแต่พี่เขาไม่ฟังหนูเลยขัดตลอดพี่มินเขาจ้างให้หนูทำตั้งแต่เมื่อเช้าและตั้งแต่พี่ยังไม่ตื่น
อะไรอี
เขาให้เงินหนูมาแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า500ก็พี่มินน่ะเขาบอกหนูไว้ว่าถ้าพี่จูนช่วยหนูอ่ะพี่จูนก็มีน้ำใจแต่ถ้าพี่จูนไม่ช่วยหนูพี่จูนก็ไร้น้ำใจแล้ว
จ้าง
ใช่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว500ได้ตังค์มาแล้ว
แล้วกูทำอยู่คนเดียว
เอาก็พี่จูนมีน้ำใจไงก็ช่วยหนู
แล้วมินมันให้บอกมันได้บอกไหมว่าให้แบ่งให้พี่ด้วยถ้าพี่ช่วย
ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
คือมึงไปดีลกันมาทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยตื่นมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดแล้วจะเอาตังค์กับมันเพราะไม่มีตังค์กินข้าว ดูนี่เปิดแล้วกูจะให้หมาไปย่ำมาจ้าลูกๆมาจ้าเด็กๆย่ำแล้วให้ปองมันทำเพราะมันได้เงินเด็กๆมาเลย กูเซ็งจริงนะเนี่ยบิงปองอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงพี่มินเขาจ้างหนูไว้500
ที่กูตื่นมาแล้วเป๊ปซี่ขนมเต็มนั่นคือตังค์ที่จ้าง
ใช่เลย
คือมึงซื้อของมากินแล้วด้วย
ใช่เลย
แต่งานมึงยังไม่ทำ มาย่ำเด็กๆเพื่อนเหมือนเดิม